นายคำวังผลาผลนะครับ คือมีโครงการ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ขอบคุณที่ทางพัฒนาชุมชนนะครับ ได้นำโครงการมา สุดยอดมากนะครับ ชอบ
อ่า อนาคตจะทำอะไรครับ
แล้วก็คือ จะ ทำให้ครอบครัวนี่ อยู่พอเพียง
อ่า
พออยู่พอกิน โดยที่ไม่เดือดร้อน ไม่ว่าจะ เกิดโรคระบาดหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องจะ เข้ามาที่โคกหนองนาเรานี่ พอเพียงทุกอย่าง นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
อ่า อ่า
เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนที่นำ
ครับครับ
โครงการมาให้นะครับขอบคุณครับ
ผมขอบคุณครับผม